พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ปากท้องที่หิวโหยและจิตวิญญาณที่หิวกระหาย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตสำหรับวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะศึกษาด้วยกันนะครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าได้ตั้งชื่อเรื่องว่าปากท้องที่หิวโหยและจิตวิญญาณที่หิวกระหาย แน่นอนครับก็อยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังครับวิญญาณจิตของเราหิวกระหายหาพระคำของพระเจ้า หิวกระหายที่จะได้รับการเติมเต็มด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณจิตนั่นคือการที่จะได้รับประทานพระวจนะธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อ4ได้บันทึกเอาไว้ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสเอาไว้ในมัทธิวบทที่4ข้อ4นั้น เป็นช่วงเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์กำลังถูกมารทดลองนะครับพระองค์อดพระกยาหาร40วัน40คืนแต่พระองค์ตรัสแบบนั้น เป็นการยืนยันว่าแม้เราทั้งหลายจะไม่มีโอกาสได้กินข้าวกินปลาจะไม่มีโอกาสได้กินอาหารแต่อย่างน้อยวิญญาณจิตได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยพระวจนะของพระเจ้า จะทำให้เรามีกำลังสามารถที่จะเผชิญกับการทดลองของมารซาตานได้ซึ่งมารซาตานมันรู้นะครับว่า มนุษย์เรานั้นมีจุดอ่อนอยู่ที่การกินการดื่มเป็นเรื่องใหญ่ครับ ความหิวทำให้คนตาลาย ความหิวความอดอยากทำให้คนตัดสินใจคิดสั้นทำในสิ่งที่ไม่สมควรมากมาย ดังนั้นมารมันจึงล่อลวงพระเยซูด้วยการอดอาหารนำพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นตัวอย่างทำให้เราทั้งหลายเห็นว่าเราทั้งหลายก็สามารถที่จะอาจจะมีโอกาสล้มลงในการทดลองในการล่อลวงที่มันเกี่ยวข้องกับการกินการดื่มที่มันเกี่ยวข้องกับความยากลำบากความหิวโหย ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องระมัดระวัง ใส่ใจของเรา ด้วยพระคำของพระเจ้าเติมใจของเราเติมวิญญาณจิตของเราด้วยพระวจนะธรรมของพระเจ้าซึ่งเป็นอาหารของจิตวิญญาณของเรา ชีวิตของเราทั้งหลายไม่สามารถจะเติมเต็มวิญญาณจิตด้วยสิ่งต่างๆในโลกนี้ได้ แม้ว่าเราจะได้ทรัพย์สิ่งของต่างๆในโลกนี้ทั้งหมดสิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มหลุมในหัวใจความอยากความหิวกระหาย ความปรารถนาของเราที่อยากจะได้ทุกสิ่งในโลกนี้มาครอบครองนั้นไม่มีทางที่จะเติมเต็มได้ คุณผู้ฟังครับเรารู้เราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายคนยิ่งร่ำรวยเขาก็ยิ่งกอบโกยคนยิ่งมีก็ยิ่งเห็นแก่ตัวก็ยิ่งอยากจะได้ให้มีมากขึ้นมากขึ้นไม่รู้จักพอนั่นคือสัจธรรมที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ หลายคนถึงขนาดยอมแลกชีวิตแลกศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เพื่อที่จะได้ครอบครองสิ่งของต่างๆในโลกนี้ให้มากที่สุดให้มากกว่าใครๆเท่าที่จะ หามาได้เท่าที่ตัวเองจะมีกำลังเอามาได้ คุณผู้ฟังครับน่าเสียดายผมเชื่อว่าเราทั้งหลายคงจะไม่ปล่อยชีวิตของเราให้เป็นเหมือนคนเหล่านั้นที่หลงไปกับทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยในโลกนี้แต่เราจะแสวงหาที่จะสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเรา ให้เป็นอาหารบำรุงเลี้ยงวิญญาณจิตของเราเพื่อเราจะดำรงชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตอยู่กับพระองค์ตลอดไป ขอหนุนใจด้วยพระคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งจากมัทธิวบทที่16ข้อ26ที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร หรือผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกเอาชีวิตของตนกลับคืนมาได้ เหตุว่าเมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาด้วยพระสิริแห่งพระบิดา และพร้อมด้วยทูตสวรรค์ของพระองค์เมื่อนั้น จะประทานบำเหน็จให้ทุกคนตามการกระทำของตน คุณผู้ฟังครับขอให้เรามั่นใจและขอบคุณพระเจ้านิ่งสงบอยู่แม้เราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างคนอาธรรมกำลังร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นคนชั่วกำลังจำเริญขึ้นขออย่าให้สิ่งเหล่านั้นเป็นกับดักล่อลวงให้เราหลงไปเลียนแบบและกระทำตามวิ่งไล่กระหืดกระหอบเหมือนกับคนเหล่านั้นท้ายที่สุดก็ต้องเข้าสู่การพิพากษาเข้าสู่ความพินาศทุกอย่างที่เขาหามาได้ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ในวันสุดท้ายของของโลกนี้ก็จะอยู่แค่ในโลกนี้แต่ถ้าเราสะสมสิ่งที่เป็นสมบัติเป็นมรดกสำหรับฝ่ายวิญญาณจิตแน่นอนครับเราจะได้รับมรดกนั้นในแผ่นดินของพระเจ้าเป็นพรนิรันดร์ซึ่งพระองค์ได้ทรงเตรียมเอาไว้ให้กับเราทั้งหลายครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้ผมอยากจะนำคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเล้าโลมจิตใจของข้าผู้ทาสของพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ เพื่อที่จะสงบลงเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ที่จะไม่ให้สายตานี้ต้องไปติดกับดักกับความมั่งคั่งร่ำรวย กับการแข่งแย่งชิงดีความเห็นแก่ตัวที่คนอาธรรมที่โลกนี้กำลังป้อนกำลังหลอกล่อกำลังหยิบยื่นให้กับเราทั้งหลายข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่อยากจะเป็นคนเหล่านั้นที่กำลังวิ่งไล่จับสิ่งที่เป็นเหมือนลมลมแรงแรงวิ่งไล่จับในสิ่งที่ทำให้เหนื่อยเปล่าเพราะถึงวันสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเป็นคำตอบและไม่สามารถที่จะ ช่วยชีวิตให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้พบพระองค์ได้เพราะเมื่อถึงวาระทุกสิ่งก็สูญสลายไปทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆที่ข้าพระองค์ทั้งหลายคิดว่าเป็นของของข้าพระองค์ทั้งหลายคิดว่าเป็นเจ้าของนั้นเมื่อถึงวาระมันก็โบยบินไปเป็นของคนอื่นซึ่งไม่มีใครที่จะเป็นเจ้าของที่แท้จริงของสิ่งทั้งหมดเหล่านั้นได้ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอปล่อยวางที่จะกระทำการต่างๆตามกำลังความรู้สติปัญญาความสามารถตามความพอดีและให้ชีวิตที่เหลืออยู่เวลาส่วนใหญ่ในการแสวงหาที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในการแสวงหาที่จะสะสมพระพรฝ่ายวิญญาณจิตสะสมมรดกฝ่ายวิญญาณจิตเพื่อที่จะได้รับเมื่อวันเวลาที่พระบุตรของพระเจ้าเสด็จกลับมาด้วยพระสิริ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะศึกษาร่วมกันในวันนี้ช่วยทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแตกฉานและมองเห็นถึงความเป็นจริงของชีวิตว่าอาหารสำคัญกว่าการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าจริงหรือไม่การแสวงหาหมายสำคัญต่างๆนั้นสำคัญกว่าการที่จะแสวงหาได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอประทานสติปัญญาความรู้ความเข้าใจความเชื่อให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายในการศึกษาพระคำของพระองค์ในวันนี้ทูลอธิษฐานขอพรจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ อยู่ในพระกิตติคุณมาระโกบทที่8ข้อ1ถึงข้อ13ครับ พระกิตติคุณมาระโกบทที่8ข้อ1ถึงข้อ13มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คราวนั้นเมื่อประชาชนพากันมามากมายอีก ก็ไม่มีอาหารกิน พระเยซูจึงทรงเรียกเหล่าสาวกตรัสแก่เขาว่า เราสงสารคนเหล่านี้ เพราะเขาค้างอยู่กับเราได้3 วันแล้ว และไม่มีอาหารจะกิน ถ้าเราจะให้เขากลับไปบ้านเมื่อยังอดอาหารอยู่เขาจะหิวโหยสิ้นแรงลงตามทาง เพราะว่าบางคนมาไกล เหล่าสาวกจึงทูลตอบพระองค์ว่า ในถิ่นทุรกันดารนี้จะหาอาหารให้เขากินอิ่มได้ที่ไหน พระองค์ตรัสถามเขาว่า พวกท่านมีขนมปังกี่ก้อน เขาทูลว่ามี7 ก้อนเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสสั่งประชาชนให้นั่งลงที่พื้นดิน แล้วทรงรับขนมปัง7 ก้อนนั้นมา โมทนาพระคุณแล้วจึงทรงหักส่งให้เหล่าสาวกให้เขาแจก เหล่าสาวกจึงแจกให้ประชาชน และเขามีปลาเล็กๆอยู่บ้าง พระองค์จึงถวายคำสาธุการ แล้วสั่งเหล่าสาวกให้เอาปลานั้นแจกด้วย คนทั้งปวงได้รับประทานจนอิ่ม และเศษอาหารที่เหลือนั้นเขาเก็บได้7 ตะกร้า คนที่รับประทานนั้นประมาณ 4,000 คน แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้เขาไป ในทันใดนั้นพระองค์ก็เสด็จลงเรือกับเหล่าสาวกของพระองค์มาถึงเขตเมืองดานมานูธา พวกฟาริสีออกมาและเริ่มโต้เถียงกับพระองค์ ขอพระองค์สำแดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ หมายจะทดลองพระองค์ พระองค์ทรงถอนพระทัยและตรัสว่า คนยุคนี้แสวงหาหมายสำคัญทำไม เราว่าแก่เจ้าทั้งหลายจริงๆว่า จะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่คนยุคนี้ และพระองค์เสด็จไปจากเขาและลงเรือข้ามฟากไปอีก คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปวันนี้นะครับมี2เรื่อง2เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันนะครับเหตุการณ์แรกก็คือหมายสำคัญที่พระเยซูคริสต์ทรงเลี้ยงคน 4,000 คน และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือพวกฟาริสีมาซักไซ้ไล่เลียงโต้เถียงกับพระเยซูและต้องการอยากจะให้พระเยซูสำแดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ให้พวกเขาเห็นเพื่อจะหาข้อในการจะจับผิดพระเยซูนะครับซึ่งพระเยซูก็ปฏิเสธที่จะไม่สำแดงหมายสำคัญให้พวกเขาได้เห็น ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณผู้ฟังครับผู้เขียนท่านก็บอกว่าครั้งหนึ่งที่ท่านไปประกาศกับกลุ่มอนุชนในพื้นที่ที่ท่านทำงานอยู่นั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งบอกว่าถ้าหากว่า ผมมีโอกาสได้เห็นค้างคาวในบริเวณนี้ผมจะเชื่อพระเยซูแน่นอน ซึ่งในพื้นที่ที่นั่นไม่ใช่ถ้ำไม่ใช่ภูเขาไม่ใช่บริเวณที่จะหาค้างคาวได้ง่ายๆเขาก็ยกเงื่อนไขนั้นมาปรากฏว่าขอบคุณพระเจ้าในช่วงเวลาหนึ่งพวกเขาได้มีโอกาสออกไปเดินทางไกลไปนอกพื้นที่ไกลออกไปหน่อยหนึ่งแต่ปรากฏว่าเขาเห็นค้างคาวตัวหนึ่งห้อยหัวอยู่บนต้นไม้ลงมาในเวลากลางวันในที่โล่งแจ้งที่สว่างขนาดนั้นเขาเห็นค้างคาว เป็นยังไงครับเด็กหนุ่มคนนั้นก็ยังไม่เชื่อพระเยซูอยู่ดีเขาบอกว่าอ๋อมันคงเป็นเรื่องบังเอิญแหละค้างคาวมันอาจจะป่วยก็ได้มันเลยมาห้อยหัวในที่ที่ไม่ใช่ที่ธรรมชาติไม่ใช่ที่ปกติแบบนี้เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี บางครั้งเราประกาศเรื่องราวของพระเยซูก็จะมีคนมามีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นมากมายเมื่อเขาได้รับคำตอบตามเงื่อนไขได้รับการรักษาได้รับการอวยพรสุดท้ายคนส่วนใหญ่ก็หนีหันหลังให้กับพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าอยู่ดี คุณผู้ฟังครับบางครั้งหมายสำคัญที่พระเยซูต้องการแสดงหมายสำคัญออกมาเพื่อที่จะเป็นพรสำหรับคนที่มาหาพระองค์ด้วยความหิวกระหายในการแสวงหาพระคำของพระเจ้าอย่างเช่นที่พระเยซูกระทำหมายสำคัญการอัศจรรย์เลี้ยงคน 4,000 คนในคราวนี้พระเยซูบอกว่าสงสารพวกเขาเพราะเขามาอยู่กับพระเยซูได้3 วันแล้วดังนั้นพระเยซูจึงเลี้ยงพวกเขาด้วยขนมปัง7ก้อนและก็ปลาเล็กๆจำนวนหนึ่งสุดท้ายก็เก็บเศษอาหารเหลือได้7ตะกร้า แต่พวกฟาริสีจู่ๆก็มาท้าพระเยซูขอทำหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ให้เขาเห็นเพื่อที่จะเชื่อพระเยซูยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาจริงๆซึ่งพระเยซูก็ปฏิเสธไม่สำแดงแน่นอนครับผมเชื่อว่าถ้าพระเยซูสำแดงออกมาก็จะเป็นเหตุที่พวกเขามีในการตำหนิหรือปฏิเสธที่จะไม่ยอมรับพระเยซูอยู่ดีดังนั้นพระเยซูจึงไม่กระทำหมายสำคัญให้กับพวกเขาตามที่เขาต้องการนะครับ แต่การที่พระเยซูคริสต์แสดงการอัศจรรย์หมายสำคัญในคราวนี้เพราะพระองค์ต้องการอยากจะเลี้ยงดูประชาชนเหล่านั้นพระองค์ต้องการอยากจะให้เขาได้มีชีวิตมีกำลังกลับไปสู่บ้านของเขาได้รับคำพยานคำสอนของพระเยซูและนำชีวิตของพวกเขาเติบโตและเปลี่ยนแปลง แน่นอนครับสาวกของพระองค์ก็ได้รับบทเรียนบทพิสูจน์ที่พระเยซูคริสต์กระทำหมายสำคัญอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นพระเยซูคริสต์ทรงเลี้ยงคน 5,000 คนและคราวนี้พระองค์ก็เลี้ยงคนอีก 4,000 คนสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเป็นเรื่องบังเอิญแต่สำหรับสาวกแล้วพวกเขามีความเชื่อเข้มแข็งและรู้ชัดเจนเลยว่าพระเยซูพระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตและพระองค์ทรงเป็นอาหารแท้จากสวรรค์ที่จะเลี้ยงดูผู้คนของพระองค์เมื่อใครมาหาพระองค์แล้วเขาจะไม่หิวและจะไม่กระหายอีกต่อไปพระองค์ทรงเป็นน้ำธำรงชีวิตที่เลี้ยงดูผู้คนที่หิวกระหายและจะไม่หิวกระหายอีกเลยถ้าเขามารับน้ำธำรงชีวิตจากพระเยซู คุณผู้ฟังครับขอให้เราทั้งหลายจะเป็นคนหนึ่งที่จะแสวงหาในการรับแก่นแท้ของพระเยซูคือรับน้ำธำรงชีวิตรับอาหารแห่งชีวิตจากพระเยซูแม้หมายสำคัญต่างๆเราจะเห็นสิ่งเหล่านั้นจะเป็นเพียงแค่จุดที่ทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและรักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นไม่ใช่เป็นการแสวงหาหมายสำคัญเพื่อที่จะเห็นการอัศจรรย์ต่างๆเห็นฤทธิเดชเท่านั้นเองคุณผู้ฟังครับเราจะไม่กระทำตัวเหมือนกับคนมากมายที่แสวงหาหมายสำคัญในยุคนี้แต่เราจะแสวงหาความเป็นนิรันดร์ความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระบุตรในพระเมษโปดกของพระเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
มองชีวาข้าแสนระทม มันช่างคืนคมตรมตรม อุรา มองหาใครจะมีไหมนะ เออเอยช่วยให้ข้าได้หมด เวร ลองดู นับหลายวิธี ตั้งนานนับปี ก็ไม่มีวี่แวว ชีวิตนี้คงหมดหวังเสียแล้ว เอยคงไม่แคล้วเวรกรรม จนวันนี้ข้ามีความหวังแม้ ช่างสุขจังเพราะข้านั่งมีชัย ด้วยพระคุณที่พระเยซูให้ ใครข้าจากตายพระทรงไถ่ชีวา ทรงลงมา เพื่อเราทุกคน ไม่ต้องดิ้นรน หลุดพ้น จากเวรเพียงมองดู ที่บนกางเขนเอ่ยบาปเวรก็หมดไป จนวันนี้ ข้ามีความหวังแม้ ช่างสุขจังเพราะข้านั่งมี ชัย ด้วยพระคุณที่พระเยซูให้ ใครข้าจากตายพระทรงไถ่ชีวา ทรงลงมาเพื่อเราทุกคน ไม่ต้องดิ้นรนหลุดพ้น จากเวรเพียงมองดูที่บนกางเขนเอ่ยบาปเวรก็หมดไป